เขาเริ่มหูแล้วครับ เริ่มหูแล้วเขาบ่ค่อยกินปานไหน
ที่พอตกตัวนี้กิบตกตัวนั้น มันสิไป
ครับสวัสดีครับยายหวานพิศกแฟมิลี่ครับ มื้อนี้พาน้องกิมมาตก ปลานิลน้ำสระน้ำบ่อที่เลี้ยงไว้นี่ครับ
จะ ไว้ เดินกลับดิ โอ้
หมดหมดหมด โอ้ย หมดหลายเถอะวะ
ทำลาย อ้าวไปไกลเลย
แม่นถึกแล้วบ่นี่ถึกถึก
ทุกๆ
ถึกถึกถึกแล้ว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  ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว
โอ้ย ประเด็นกัด
ถึกแล้วครับถึกแล้ว
เห็นหัว
เนี่ยปลานิล เขาเริ่มหูแล้วครับ เริ่มหูแล้วเขาบ่ค่อยกินปานไหน
โอ้ พอจะได้ไอ้ตัวนี้
เนี่ยครับ ไซส์ งามๆเลยครับ ทำ4 นิ้วครับ ปลานิล
ติดติด
ติดเกลือผักบุ้ง
โอ้ย มันแต่งได้หลาย
ผักตบชวาครับ ปล่อยพระท่านพ่อ6 เดือนครับ เบิ่งแพร่คักเลยครับ ผักตบ ชวา อยู่บ่อนี้ซึ่งบ่อนี้ก็สิปล่อยถึง หอยเชอรี่หอยขมครับ นี่เป็นไข่หอยเชอรี่ ไข่เพื่อนก็สิ ประมาณสัก12 มื้อครับ ประมาณ10 มื้อถึง12 มื้อเขาก็จะเริ่มฟักครับ
ตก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 
พุ่นหอยขมครับ หอยขม เดี๋ยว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  คุตกคุตก <laughs> คุตกน้ำ
น่าจะ ไม่ได้จ้ะ
ถึงกระไดสองตัวแล้วครับนี่ พ่อเหรอ พ่อต้มแล้วครับ <laughs>